โอเคมาพูดถึงหน่อยค่ะสำหรับ อี พี นี้ ก็เปิดมาด้วยการ
อะฮะ อืม
เอ่อ
ส่งน้องกลับบ้าน
ส่งน้องฉิวฉิวกลับบ้านเออแล้วน้องฉิวฉิวก็มีการให้ของ
อืม ใช
ก็คือเป็น่ภาพวาด ภาพวาดที่เป็นความลับเพราะว่าวันนั้นคืนนั้นน้องเห็นคนเดียว
เออ ใช
ก็คือรู้กันแค่สองคนคือรู้แค่ฉิวฉิวกับหมอกู้ว่าเออพี่นอนอยู่ตรงเตียงตอนเฝ้าพ่อแล้วก็
่ ใช่ อืม
หมอกู้เอา เสื้อคลุมให้
อืม มาคุมให้เนาะ
ใช่ก็เป็นฉากที่ถ้านางเอกเห็นก็น่าจะรู้ไหมก็ไม่รู้อยู่ดีแหละก็จะคิดแค่ว่าเขาเป็นห่วงเฉยๆ
เออ อาจจะคิดว่าคนที่นอนอยู่เป็นแม่ก็ได้
<laughs> เออขนาดรูปตัวเองที่น้องวาดให้ถือจับมือกันน่ะ
<laughs> เออ เออเออ
ยังคิดว่าเป็นฉิวๆเป็นน้องผู้ชายเลย
เออทำไมน้องโตอะไรเนาะ
เออเขาเขาวาดใครไม่คือถ้าคิดว่าเป็นพ่อน่ะเราก็จะไม่ได้อะไรไงพี่ว่าเป็นฉิวๆได้ไงวะงง
เออ เออ แล้วก็ น้องเนาะ น้องรู้เนาะ
รู้ก็น้องพูดเลยว่าพี่ชอบ
น้องบอกเออ พูดเลยพี่ชอบใช่ไหม โอ้โฮ
ใช่แล้วแบบหมอกู้ก็งงแล้วน้องก็บอกว่าเพราะว่าผมแบบปกติผมไม่เคยไม่ค่อยเห็นพี่ยิ้ม
อืม
พอพี่เซี่ยวๆเข้ามาน่ะพี่ก็เป็นคนที่ยิ้มเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออขนาดเด็กยังรู้เลย
อืม อืม โคตรสังเกตอืม
น้องอาจจะไม่ได้เด็กขนาดนั้นหรอกเพราะว่าอ่านหนังสือออกแล้วอาจจะประมาณกี่ขวบเออก็คือ
ใช่ ห้าหกขวบ
แต่เรามองน้องเราคิดว่าน้องเด็กมากไงแต่ว่าที่จริงอ่ะถ้าอ่านหนังสือออกก็คืออ่ะเป็นคนที่เป็นโตในระดับหนึ่งแล้วน่าจะอยู่แบบ
เออ เนาะ
อนุบาลสามอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าเป็นประมาณห้าขวบ ถ้าปหนึ่งอ่ะเจ็ดขวบไงประมาณเด็กอนุบาลอ่ะเด็กอนุบาลที่กำลังอ่านหนังสืออ่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน้องก็เลยรู้ว่าความรักชอบคืออะไรอย่างที่หมอบอกว่ารู้ด้วยเหรอว่าชอบเป็นยังไงน้องก็บอกว่ารู้
อืม
เออนั่นแหละก็น่ารักเป็นเป็นพ่อกามเทพน้อยที่เคยทำให้เขาได้แบบขึ้นไปบนเพดานเอ้ยไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่เพดาน
กามเทพน้อยเออ คุยกันเออ เพดานอะไร <laughs> สไปเดอร์แมนเออ
ดาดฟ้า
ดาดฟ้า เออ
เออที่ทำให้เขาได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าใช่ไหมแล้วก็ไปคุยกันไปแบบเอออะไรกันอย่างเงี้ยก็แบบ
อืมก็กลายเป็นที่ที่นัดพบกันบ่อยๆในตรงนั้นอืม
ทำให้สนิทกัน อืมเป็นที่ประจำของเขาที่เวลาไม่ใครไม่สบายใจหรือตอนนี้ก็กลายเป็นที่ที่สบายใจแล้วนะจากแต่
ใช่ ใช่ฉลองเนาะ
ใช่แต่แต่ก่อนที่เป็นที่ที่ไม่สบายใจตอนนี้ก็คือเป็นที่ที่เขาฉลองความสำเร็จด้วยกันฉล่
ใช
องสิ่งดีๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ทีนี้ ก็มีการแบบว่าให้บัตรเนาะที่นางเอกจะได้ไปขึ้นโชว์
เออ คอนเสิร์ต
ใช่ก็คือให้บัตรเป็นแบบคอนเสิร์ตโดยที่ให้ทั้งหมอเกาแล้วก็หมอกู้
อืม ใช่
ใช่แต่หมอเกาก็คือกีดกันขั้นสุด กีดกันขั้นสุดตาแข็งมาก
เพราะต เพราะตอนแรกอะที่จริง พระเอกน่าจะไม่ได้ไปแล้วมั้งงานนั้นน่ะ แต่ทีนี้เห็นบัตรนะ ก็เลยอาจจะชวนไปด้วยเนาะ เพราะว่านะ
ใช่ก็คือเพราะว่าตอนที่หมอเกาเรียนไปบอกหมอเกาบอกว่าเป็น
พอบอกทีหลังอะ
งานสัมมนาคุณไปด้วยกันนะเหมือน feel ประมาณว่าไม่ไปไม่ไปก็ได้มันเป็นมันเป็น
เออให้รับปากก่อน
feel ที่ไม่ได้มีคำสั่งมาว่าหมอกู้ต้องไปแต่มันเป็นเหมือนกับแค่ชวนกันไปอ่ะเพราะว่าอยู่ๆก็เดินมาบอกว่าไปด้วยกันนะ
หรือเปล่า ไม่ เขาว่าเป็นแผนเพราะหมอกูไม่รู้ว่าไปวันไหนไงตอนแรกแล้วก็เลย่เอาอันนี้มาก่อนเพื่อให้รับปากก่อนแล้วค่อยเอาบัตรให้
ใช ใช่ นั่นแหละ
เออ
แต่หมายถึงว่างานสัมมนาบางทีอ่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ใช่แต่หมอเกานางนางมีแผนร้าย
ไม่ต้องไปก็ได้ใช่ ใช่
นี่ฉันแบบฉันฉุนเธอตั้งแต่งานวันเกิดน้องชิวๆแล้วนะที่เธอพยายามแบบแสดงตัวเอง
อืม ตั้งแต่ซ่อมแล้วเนาะ
เออพระเอกก็แบบอ๋อไม่ผมใช้อันที่ทิ้งก็ได้อ่ะอันนี้ก็คือเขาปฏิเสธแล้วนะนะหนึ่งแต่ว่ายังไม่ยอมเนาะก็ยังแบบอะไรนะ
เออ เออ อืม อืมขอกินเค้กด้วย
ขอกินเค้กด้วย
ก้อนเดียวกันก็ได้เพราะจะกินไม่หมด
แล้วพระเออ พระเอกก็คือปัดขั้นสุดเลยนะชอบ
เออเบลว่ากินกับน้องแล้วกันพระเอก
ชอบชอบพระเอกแบบนี้
เนาะชัดเจนดิ
พระ คือแบบถ้าเป็นพระเอกที่เลิ่กลั่กแบบว่าอ๋อเออโอเคโอเคกินด้วยก็ได้แบบเกรงใจเพื่อนอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราจะรู้สึกแบบ
เหมือน เหมือนกั๊กอ่ะ
เออเราจะรู้สึกเหมือนแบบว่าไม่ชัดเจนแต่พระเอกเป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึกมาก
ใช่ ซึ่งเป็นข้อดีในแบบนี้
มากดีมาก
ก็คือให้คนที่เขาที่เราไม่ได้คิดอะไรให้เขา
ก็ดีทั้งสองฝ่ายใช่ก็ดีทั้งในฝ่ายหมอเกาว่าให้เขารู้ไปเลยว่าคุณอะไม่มีสิทธิ์ในในการที่จะข้ามขั้นจากเพื่อนมาเป็นแฟนคือฉันไม่ได้ให้ความหวังเธอเลยแล้วก็ดีในฝั่งของนางเอกนางเอกก็จะได้เห็นว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนนี้
ให้เขารู้เลย อืมมัน อืม ใช่ชัดเจน ใช่แต่นางเอกยังไม่รู้ตัว
แต่นางเอกแค่เขายังแบบไม่รู้ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีไม่มีประสบการณ์ใช่ใช่ไม่มีประสบการณ์ด้านความรักมาก่อนเขาอาจจะมองแค่ว่าหมอกัวเป็นหมอที่ดีมากคนนึงเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ดี
เออ เซนเรื่องรักอืม ใช่ แต่พระเอกก็ไม่มีประสบการณ์ด้านความรักนะแต่พระเอกเดบิวต์ก่อนไง
เออ
พระเอกก็เลยเป็นแบบรู้เริ่มเริ่มรู้แบบต้องทำยังไงเนาะ
อู้ชอบ
จากตอนแรกตอนแรกก็พูดไม่ค่อยเป็น
ใช่ตอนแรกก็ไม่รู้
ตอนที่ ตอนที่อะไรนะปอบตอนนั้นก็ยังทำไม่เป็นจนแบบเออ
อืมอืมชอบความที่ตอนที่เขาคุยกันอยู่ในห้องตัดไหมอ่ะที่พยายามพูดว่าผมกับ
เออ เหมือนพยายามบอกว่าโสดนะอย่างเงี้ยเออบอกว่า
เออ เอาตรงๆไปเลยแบบถ้าพูดตรงๆก็ผมโสดนะผมกับหมอเกาไม่ได้เป็นอะไรกันอนาคตก็ไม่เป็นไม่มีการพัฒนา
เออ ผมโสดนะเออ เออ ใช่ไม่มีทางพัฒนาได้แน่นอนผมโสดคุณใจไหมผมโสดคุณก็โสดเออแค่นั้นแหละ
ผมโสดคุณก็โสดผมอะกำลังจะจีบคุณพูดอย่างนี้ได้ไหม
เออเออ เออเคยแบบหยอดไปแล้วครั้งหนึ่งนี่ครั้งที่สองเนี่ยตั้งแต่ว่าเอ้าเล่นดนตรีเล่นให้ใครฟังได้สักอย่างตอนนั้นนะ
อืม อ๋อ
มีแฟนไหมเล่นสักอย่างเออ
อันนั้นน่ะเหมือนการหลอกถามก่อนเหมือนกับ่ว่ากำลังจะจีบแล้วแต่ว่าอยากรู้ว่าเขาอะมีใครไหม
ใช ถ้าคนมีเซนส์หน่อยก็น่าจะรู้เลยเอ้ยทำไมต้องถามเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเออ่
ใช
นางเอกน่าจะไม่ค่อย
ด้วยความซีรีส์อาจจะนางเอกก็ตั้งแต่แรกๆเลยที่เราดูอะที่เรารู้สึกว่านางเอกแบบ
ซื่อ
ซื่อใช่ใช่มันก็จะเป็นแบบเขาปูมาอย่างเงี้ยปูว่านางเอกซื่อใส่ซื่อมากก็คือ่
อืม ใช
ไม่รู้เรื่องเรื่องความรักเลยนั่นแหละมันก็เลยแบบเออก็เลยอาจจะยังไม่รู้ตัว
อืม ใช่
แต่ว่าเนี่ยเราเริ่มแบบว่าเริ่มเห็นความน่ารักแล้วว่ามันน่าจะมีอะไรที่น่ารักเพิ่มเรื่อยๆในตัวของหมอกู้ในการที่จะเริ่มเดินหน้าจีบเนาะ
เออ ก็คือจะทำแบบให้เขารู้อะเนาะ
ใช่
ขนาดขนาดนี้เขายังไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้ แต่มันก็น่ารักดีนะ
เออ
คือนางเอกก็ไม่รู้พระเอกก็อ่ะฉันจะต้องมีความพยายามนิดนึงอ่ะ
อืม นางเอกอ่ะไม่ใช่ไม่รู้ว่าพระเอกรักนะไม่รู้ว่าตัวเองน่ะชอบด้วยในตอนนี้นะ
อืมแต่
เออนางเอกไม่รู้อะไรเลย
แต่เพื่อนนะรู้ละ
ใช่
เพื่อนนะรู้แทนว่านางเอกให้ความสำคัญกับหมอกู้มาก
อืม นางเอกไม่รู้เกี่ยวกับพระเอกเลยว่าพระเอกชอบตัวเองก็ยังไม่รู้อีกมันก็ยิ่งเป็นสองเท่าเนาะ
เออ ใช่ใช่
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า <clears throat> พระเอกจะได้ไปดูงาน ดนตรีนางเอกไหม
ไปแน่นอนเพราะว่า
แต่เราคิดว่าได้ไปอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นงานที่สำคัญ
อืม
อืม
อืมแล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะกำลังจะไปเปิดร้านกาแฟซึ่งเขาว่าก็น่าจะดีนะถ้าคบกับคนนี้
อ่า ใช่ ก็คือ
มันหัวเรือเนาะ
ตอนแรกอะที่เขายอมรับที่จะทำร้านกาแฟน่ะ ก็เพราะว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดน้องผู้หญิง
ใช
อ่าอันนี้ก็คือ
่
อันนี้ที่ปูมาให้เราดูก็คือเหมือนว่า เออทำทำอยากทำอะไรเราทำร้านกาแฟก็ทำเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องมาทำจริงจังขนาดนี้
อืม
แต่พอจริงจังปุ๊บนี่แหละ
ใช่
คนนี้น่าจะพาให้เขาเนาะชีวิตเขาจะดีขึ้นใช่เพราะว่า
อยู่ในกรอบ พ่อก็ชอบ
ใช่เพราะว่าน้องผู้หญิงอ่ะต้องการที่จะแบบพิสูจน์ให้ครอบครัว
ประสบความสำเร็จ ใช่ครอบครัวน่าจะมีตังค์อยู่แล้วนะคนนี้เพราะเพราะเหมือนคุยกับพ่อพ่อว่าจะเอาตังค์ไหมจะส่งไหมน้องก็ไม่ยอมเอา
มีตังค์แต่ว่า เขา เขาว่า บ้านน้องเหมือนจะมีปัญหานะที่น้องพูดในโทรศัพท์เหมือนกับว่าพ่อไม่รู้เหรอว่าหนูไม่รู้ว่าเราแบบเหมือนกับเหมือนเหมือนมีปัญหาเรื่องธุรกิจ
เหรอ เหรอ
ที่น้องพูดว่ามีปัญหาเรื่องธุรกิจ
อืม
คืออาจจะเป็นบ้านคนมีตังค์แต่ว่าธุรกิจอาจจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ปังเหมือนแรกๆเออน้องก็เลยไม่อยากจะไปเจียดเงินกับพ่อแม่มาเพราะว่าน้องพูดว่าตอนที่หนูอยู่ต่างประเทศอ่ะเหมือนน้องก็เอากับพ่อแม่มาเยอะแล้วไงเดี๋ยวเนี่ยหนูกลับมาเนี่ยเดี๋ยวหนูจะเป็นคนหนูจะ
มีปัญหาอยู่ อื ม อ่าอ๋อ ไม่อยากไปเอาภาระไปให้ครอบครัวอีก
ใช่คือพ่อพ่อแม่อุตส่าห์ส่งเรียนจบแล้วที่ต่างประเทศ
อืม อ่าอ่าอ่า เออ
ใช่แล้วก็น้องก็พูดขึ้นว่าคิดว่าหนูไม่รู้เหรอว่าที่บ้านน่ะธุรกิจมันมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างเนี้ยแหละอืม
ใช่ใช่ อืม อืมเขาน่าจะอ่านไม่ทัน
ใช่ก็ประมาณน่าน่าจะน่าจะไม่อยากไปยุ่งไม่อยากไป
ใช่
ให้พ่อแม่เดือดร้อนแล้วก็นี่แหละน่าจะพิสูจน์ตัวเองจากการทำธุรกิจร่วมกันกับน้องผู้ชาย
อืมต่างคนต่างวินวินเนาะ
น้องพระเอก ใช่พระเอกน้องพระเอกก็เป็นคนมีตังก็เป็นคนลงทุนส่วนคนนี้เป็นคนที่จะใช้สมองในการทำงานจริงจัง
คน ใช่ เออทำปุ๊บสำเร็จมีเงินคนผู้ชายก็ถูกพ่อแม่
ยอมรับ
ยอมรับก็อาจจะเออดีขึ้นเออ
อาจจะเออพ่อแม่อาจจะเห็นน้องผู้หญิงแล้วรู้สึกว่าโอ้คนนี้ทำให้ลูกเราเป็นผู้เป็นคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออใช่ อืม
เออเดี๋ยวเราต้องมารอดูคู่นี้น่าจะน่าสนใจน่าสนใจตอนแรกคิดว่าจะโผล่มาแบบแป๊บแป๊บเออที่จริงน่าจะเป็นคู่นั่นแหละเป็นคู่รอง
ใช่ แป๊บเดียวอ่า อืม
อ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวดูกันต่อ อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ